พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลก เสนอ ตอนที่ 50 เรื่อง พระเทวทัตกระทำสังฆเภท และพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบ ต่อมา พระเทวทัตพร้อมกับสาวกเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลขอวัตถุ5ประการ เพื่อต้องการให้พระบรมศาสดาบัญญัติให้ภิกษุทั้งหลายปฏิบัติโดยเคร่งครัดคือ ภิกษุทั้งหลายไม่พึงฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิตหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายพึงถือการอยู่ป่าเป็นวัตรตลอดชีวิตหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายพึงถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรตลอดชีวิตหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายพึงถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรตลอดชีวิตหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายพึงถือการอยู่โคนไม้เป็นวัตรตลอดชีวิตหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า อย่าเลยเทวทัต ประการแรกเราอนุญาตปลาและเนื้อที่บริสุทธิ์โดยส่วนสามคือ ไม่เห็น ไม่ได้ยิน และไม่สงสัยว่าทำเพื่อเราสามประการต่อมา เราอนุญาตให้ถือความปรารถนาของตนเป็นที่ตั้ง ภิกษุรูปใดปรารถนาถือการอยู่ป่าเป็นวัตร เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร หรือถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร ก็ให้ปฏิบัติได้ตามนั้นสำหรับประการสุดท้าย เราอนุญาตให้ภิกษุอาศัยโคนไม้เป็นเสนาสนะได้เพียง8 เดือน คือนอกฤดูฝนเท่านั้น พระเทวทัตได้ยินพระดำรัสเช่นนั้นคิดว่า พระบรมศาสดาไม่ทรงอนุญาตเกิดความดีใจที่สมกับความปรารถนาของตน ที่จักทำให้ชนทั้งหลายเห็นว่าตนเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติขัดเกลากว่า จึงลุกจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกลับไปพร้อมภิกษุสาวกของตน วันรุ่งขึ้น พระเทวทัตพร้อมด้วยภิกษุสาวกเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์ประกาศให้ประชาชนทราบความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงอนุญาตวัตถุ5ประการ ที่ตนสมาทานและประพฤติปฏิบัติอยู่ ทำให้ชนที่ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสไร้ปัญญา เข้าใจว่าพระเทวทัตเป็นผู้มีความประพฤติขัดเกลา ส่วนพระสมณโคดมพุทธเจ้าเป็นผู้มีความประพฤติมากๆย่อมคิดเพื่อความสะดวกสบายอ้างว่าคำสอนของตนประเสริฐกว่า ทำให้ภิกษุบวชใหม่ที่มีปัญญาน้อยพากันหลงเชื่อยอมตนเข้าเป็นสาวกจำนวนมาก เมื่อพระบรมศาสดาทรงทราบ ให้หาพระเทวทัตมาเฝ้า รับสั่งถาม พระเทวทัตทูลรับว่าจริง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเทวทัต เธออย่าชอบใจการทำลายสงฆ์เลยเพราะว่าการทำลายสงฆ์มีโทษหนักนัก ผู้ใดทำลายสงฆ์ย่อมประสบโทษและหมกไหม้ในนรกตลอดกัป พระเทวทัตมิได้เอื้อเฟื้อในพระโอวาทหลีกไปจากที่นั้น เช้าวันต่อมา พระเทวทัตพบพระอานนท์กำลังเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ได้บอกความประสงค์ของตนแก่พระอานนท์ว่า ท่านอานนท์ นับแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะทำอุโบสถสังฆกรรมแยกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าและจากภิกษุสงฆ์อื่น เมื่อกลับจากบิณฑบาตแล้ว พระอานนท์ได้นำความนั้นมากราบทูลพระบรมศาสดาตามคำของพระเทวทัต พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเรื่องแล้วทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า ความดี คนดีทำง่ายคนชั่วทำยาก ความชั่ว คนชั่วทำง่ายแต่คนดีทำยาก ครั้นถึงวันอุโบสถพระเทวทัตประกาศให้ภิกษุทั้งหลายจับสลากกล่าวว่าวัตถุห้าประการนี้ผู้ใดเห็นชอบผู้นั้นจงจับสลาก ในสมัยนั้น ภิกษุชาวเวสาลีประมาณ500รูปเป็นภิกษุบวชใหม่ รู้พระธรรมวินัยน้อยจึงจับสลากด้วยเข้าใจว่านี้คือธรรมนี้คือวินัย พระเทวทัตครั้นทำลายสงฆ์แล้วหลีกไปทางคยาศีสะพร้อมด้วยภิกษุใหม่500รูป พระบรมศาสดาได้ทราบเหตุแล้วตรัสกับพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะว่า หากพวกเธอ ยังมีความการุณในภิกษุใหม่เหล่านั้นอยู่พวกเธอจงรีบไป ภิกษุเหล่านั้นกำลังจะถึงความย่อยยับ พระอัครสาวกทั้งสองทูลรับสนองพระดำรัสแล้วลุกจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำประทักษิณแล้วรีบเดินทางไปจากคยาศีสะ ครั้งนั้นพระเทวทัตเข้าใจว่า พระอัครสาวกทั้งสองตามมาเพราะชอบใจธรรมะของตน จึงนิมนต์ให้นั่ง ขณะนั้น พระเทวทัตกำลังแสดงธรรมีกถาแก่ภิกษุทั้งหลายแนะนำพร่ำสอนภิกษุเหล่านั้นเสร็จแล้วได้เชื้อเชิญพระสารีบุตรว่า ท่านสารีบุตรบัดนี้ ภิกษุสงฆ์ปราศจากถีนมิทธะแล้ว ท่านจงแสดงธรรมกถาต่อจากเราเถิด เราเมื่อยแล้วจักนอนพระเทวทัตเหน็ดเหนื่อยหมดสติสัมปชัญญะครู่เดียวเท่านั้นก็หลับไป พระสารีบุตรได้กล่าวสอนภิกษุเหล่านั้นด้วยธรรมีกถาอันเป็นอนุสาสนีเจือด้วยอาเทศนาปาฏิหาริย์พระโมคคัลลานะกล่าวสอนด้วยธรรมีกถาอันเป็นอนุสาสนีเจือด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ ภิกษุเหล่านั้นอันพระเถระทั้งสองกล่าวสอนอยู่ ดวงตาเห็นธรรม ปราศจากธุลี ปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแล้วว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา พระสารีบุตรเรียกภิกษุเหล่านั้นมาว่าท่านทั้งหลาย เราจักไปเฝ้าพระบรมศาสดา ผู้ใดชอบใจธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้นั้นจงตามเรามา พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ได้นำภิกษุ500รูปนั้นกลับไปยังพระเวฬุวันวิหารกรุงราชคฤห์ พระโกกาลิกะซึ่งเป็นศิษย์ผู้ใหญ่ของพระเทวทัตปลุกพระเทวทัตให้ลุกขึ้นด้วยคำว่า ท่านเทวทัตลุกขึ้นเถิดท่านเทวทัตรีบลุกขึ้นเถิด พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพาภิกษุเหล่านั้นไปแล้ว เราบอกแก่ท่านแล้วไม่ใช่หรือว่าอย่าวางใจพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเพราะเธอทั้งสองมีความปรารถนาลามกลุอำนาจแห่งความปรารถนาลามก ขณะนั้นโลหิตร้อนได้พุ่งออกมาจากปากของพระเทวทัตณที่นั้นนั่นเอง ในอรรถกถาธรรมบทกล่าวว่า พระบรมศาสดา เมื่อประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ทรงปรารภบุพกรรมของพระเทวทัตตรัสชาดกเป็นอันมากแล้วเสด็จออกจากกรุงราชคฤห์ไปประทับยังพระเชตวันวิหารกรุงสาวัตถี ต่อมาพระเทวทัตอาพาธนานถึง9 เดือน อาการหนักลงทุกขณะในการสุดท้ายได้สำนึกใคร่จะเฝ้าพระพุทธองค์จึงขอร้องภิกษุสาวกของตนที่ยังเหลืออยู่ให้ช่วยพาไป ภิกษุพวกนั้นกล่าวว่าในการก่อน ท่านได้ประพฤติตนมีเวรกับพระบรมศาสดาหนักนัก ข้าพเจ้าทั้งหลายไม่อาจพาท่านไปเฝ้าได้ พระเทวทัตกล่าวว่าท่านทั้งหลายอย่าให้เราพินาศเสียเลย แม้เราจะผูกอาฆาตในพระองค์แต่สำหรับพระองค์หามีความอาฆาตตอบเราแม้ประมาณเท่ากับปลายผมไม่ เราจะไปขอขมาโทษจริงอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงมีน้ำพระทัยสม่ำเสมอในบุคคลทั่วไปเช่น ในนายขมังธนู พระเทวทัตโจรองคุลิมานช้างนาราคีรีและพระราหุลเป็นต้น พระเทวทัตได้ขอร้องวิงวอนแล้ววิงวอนเล่า ให้ภิกษุผู้เป็นศิษย์ช่วยนำไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าสาวกเหล่านั้นจึงนำพระเทวทัตออกไปด้วยเตียงน้อย ช่วยกันหามาตั้งแต่กรุงราชคฤห์จนถึงกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายได้ข่าวการมาของพระเทวทัตได้เข้าไปกราบทูลพระบรมศาสดา พระองค์ตรัสว่า พวกเธอทั้งหลายเทวทัตนั้นจักไม่มีโอกาสได้เห็นเราอีกเลย แม้เหล่าภิกษุ จะได้เข้าไปกราบทูลให้ทรงทราบเป็นระยะระยะ นับแต่จะมาถึงที่นี่อีกประมาณ1 โยชน์แล้วกึ่งโยชน์แล้ว ขาพยุทธหนึ่งแล้วมาถึงใกล้สระโบกขรณีแล้วพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยังทรงรับสั่งเช่นเดิมว่า แม้พระเทวทัตจะเข้ามาถึงพระเชตวันพระเทวทัตก็จักไม่ได้เห็นเราเป็นแน่แท้ เมื่อพวกสาวกพระเทวทัตมาใกล้พระเชตวัน วางเตียง ลงริมฝั่งสระโบกขรณีแล้วต่างก็ลงไปเพื่อจะอาบน้ำในสระนั้น พระเทวทัตพยายามจะลุกขึ้นยืน พอวางเท้าลงบนพื้นดิน เท้าทั้งสองก็จมลงในแผ่นดิน เธอจมลงแล้วโดยลำดับเพียงข้อเท้าเพียงเข่าเพียงเอวเพียงอกจนถึงคอ ในเวลาที่คางจรดถึงพื้นดิน พระเทวทัตได้เปล่งวาจาเป็นครั้งสุดท้ายว่า ข้าพระองค์ขอถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้เกิดด้วยบุญตั้งร้อยว่าเป็นที่พึ่ง ด้วยอานิสงส์ที่พระเทวทัตเปล่งวาจาขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนมรณภาพในครั้งนี้ อรรถกถาธรรมบทเรื่องสนชัยปริพาชกกล่าวว่า ในอนาคตพระเทวทัตจักได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าอธิสระ เมื่อพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบจมดินไปแล้ว ภิกษุทั้งหลายทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า บัดนี้ พระเทวทัตไปบังเกิดที่ไหนพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสตอบว่า เธอได้เกิดในอเวจีมหานรกแล้ว แล้วตรัสต่อไปอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้มีปกติประพฤติบาปย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมเดือดร้อนในโลกหน้าผู้นั้นย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสองเพราะกรรมชั่วที่กระทำจักนำไปสู่ทุคติ ภิกษุทั้งหลาย เทวทัตเป็นบัณฑิตตั้งตนอยู่ดุจผู้รุ่งเรืองด้วยยศ แต่เธอ กลับสั่งสมความประมาท ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายเบียดเบียนตถาคตผู้เสด็จไปดีแล้ว ประกอบแต่กรรมอันชั่วจึงตกนรกอเวจี ตั้งอยู่ตลอดกัปไม่มีใครช่วยได้ พระเทวทัตเมื่อถูกแผ่นดินสูบไปแล้วด้วยวิบากกรรมจะต้องไปตกอเวจีมหานรกอยู่ถึงแสนกัป เพราะกรรมของพระเทวทัตถึงขั้นอนันตริยกรรม นำมาให้เกิดในอเวจีมหานรกนี้ได้แล้วฉะนั้น พอท่านดับจิตตายก็ตรงดิ่งมายังสถานที่นี้เกิดเป็นกายสัตว์นรกอเวจีสูงยอดเยี่ยมถึง300 โยชน์ ยืนนิ่งไม่ไหวติง เสวยทุกข์อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม ศีรษะทะลุเข้าไปในเพดานแค่หู ฝ่ายข้างสองเท้าก็จมลึกเข้าไปในพื้นเหล็กแค่ข้อเท้า มีเหลาเหล็กเท่าต้นตาลขนาดใหญ่แทงจากข้างหลังทะลุข้างหน้าโดยที่ปลายเหล็กทั้งสองข้างติดอยู่ข้างฝา แล้วยังมีเหลาเหล็กอีกอันหนึ่งแทงสีข้างขวาทะลุสีข้างซ้าย โดยที่ปลายเหลาทั้งสองข้าง ติดอยู่ที่ฝาเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีเหลาเหล็กอีกอันหนึ่งเสียบตั้งแต่ศีรษะทะลุลงมาจนถึงกลางลำตัว โดยที่ปลายเหล็กข้างหนึ่งติดอยู่บนเพดานอีกข้างหนึ่งจรดพื้น พระเทวทัตถูกเหล็กสามอันตรึงให้ยืนนิ่งไม่ไหวติงเช่นนี้ก็เพราะว่า ท่านได้กระทำความผิดต่อพระพุทธองค์ ผู้ไม่ทรงหวั่นไหวในโลกธรรมทั้งปวง จึงนับว่าเป็นความผิดขั้นอุกฤษ นอกจากจะถูกตรึงด้วยเหลาเหล็กดังกล่าวแล้ว ยังต้องถูกไฟนรกไหม้ทั้งที่ถูกตรึงอยู่นั้นตลอดเวลา แม้จนถึงขณะนี้ก็ยังเสวยทุกข์โทษอยู่เช่นนั้นณอเวจีมหานรก เพราะอนันตริยกรรมนี้เป็นกรรมที่หนักที่สุดในบรรดากรรมทั้งหมด ใครทำเข้าผู้นั้นย่อมเป็นนิยโตบุคคลเที่ยงแท้ที่จะต้องไปตกในมหานรกอเวจีอย่างเดียวเท่านั้น พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทดำเนินไปตามมรรคาของพระพุทธเจ้า พวกเธอทั้งหลายจักไม่ไปเกิดในอบาย ในการจบคาถา บรรดาภิกษุที่ยังไม่ได้บรรลุธรรม ต่างก็ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคล มีพระโสดาบันเป็นต้นเป็นจำนวนมาก